สำหรับเรื่องของการเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเป็นเข็มที่3นะคะแต่ว่าครั้งนี้เป็นการเฉพาะเจาะจงสำหรับผู้ที่รับวัคซีนซิโนแวคครบไปแล้ว2เข็มตั้งแต่รอบของช่วงเดือนมีนาเมษาแล้วก็พฤษภาคมก็จะมีสักประมาณ2ล้านคนด้วยกันนะคะไม่ต้องรอนานค่ะเดี๋ยวเริ่มกระตุ้นเข็ม3กันได้เลยตั้งแต่วันศุกร์นี้24กันยายนนี้เป็นต้นไปแล้วค่ะ
ซึ่งในส่วนของคนที่รับวัคซีนกันไปเรียบร้อย2เข็มแล้ววันนี้คุณอนุทินออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนใหม่แล้วก็สามารถที่จะรอรับการยืนยันผ่านทางระบบหมอพร้อมหรือว่าข้อความสั้นผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้เลยแล้วก็ไปตามนัดที่ผ่านมามีการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์เข็มที่3ไปแล้วปรากฏว่าปลอดภัยแล้วก็สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีครับ
เดี๋ยวเข็มที่3ในกลุ่มอื่นๆก็จะทยอยมีการแจ้งข้อมูลกันต่อๆไปนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะคะพูดถึงแนวทางของการฉีดวัคซีนกระตุ้นเป็นเข็มที่3ก็เฉพาะเจาะจงชัดเจนนะคะว่าการกระตุ้นเข็มที่3ในรอบนี้เนี่ยจะเป็นวัคซีนของ แอสตราเซเนกาค่ะเดี๋ยวเริ่มฉีดได้วันศุกร์นี้เลย 24 กันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะก็เป็นกลุ่มที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มไปแล้วอะค่ะตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะทั้งมีนาคมเมษายนแล้วก็พฤษภาคมที่ผ่านมาก็ย้ำนะคะว่าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะรอการติดต่อประสานมาเฉยๆนะคะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันมีบันทึกในระบบเรียบร้อยอยู่แล้วเดี๋ยวจะมีการทยอยนัดให้เข้าไปรับวัคซีนค่ะเป็นการทยอยนัดผ่านข้อความทางโทรศัพท์มือถือนะคะหรืออาจจะเป็นหน่วยบริการที่รับการฉีดวัคซีนไปก่อนหน้านี้รวมถึงผ่านทางระบบของหมอพร้อมด้วยค่ะ
ผู้ที่ฉีดวัคซีนซิโนแวค2เข็ม ก็ควรจะมารับหรือต้องมารับนะฮะ ถ้าจะ เสริมสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองก็คือมารับเข็ม3นะครับ เป็นแอสตราเซเนกา ซึ่งเราก็จะเริ่ม ให้บริการจริงๆก็เริ่มทยอยให้บริการแล้วแหละนะแต่ก็จะ launch กันก็วันที่24ซึ่งเป็นวันมหิดลนะครับคนที่ได้รับเข็ม3ตอนนี้คือผู้ที่รับซิโนแวค2เข็ม ซึ่งมีอยู่ประมาณ4ล้านคนน่ะ ก็ไม่ได้เยอะเพราะว่าผู้ที่ได้รับแอสตราเซเนกา2เข็มแล้ว มีภูมิคุ้มกันเพียงพอแล้ว นะครับแล้วเดี๋ยวมีไฟเซอร์มาอีกหรือผู้ที่ได้รับแอสตราเซเนกา เป็นเข็มแรก เราก็อาจจะตบท้ายเขาด้วยไฟเซอร์ซึ่งก็สร้างภูมิสูงเหมือนกันอะไรทำนองนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของ บุคลากรทางการแพทย์
ต คุณอนุทินบอกด้วยนะครับว่าวัคซีนป้องกันโควิดทุกตัวเมื่อฉีดไปแล้วประมาณ 4-6 เดือนภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะค่อยๆลดลงแต่ยังช่วยลดการป่วยที่รุนแรงและลดการเสียชีวิตได้ซึ่งในประเทศไทยมีการฉีดวัคซีนซิโนแวคมาตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์จนถึงตอนนี้มีผู้ที่รับวัคซีนซิโนแวคครบ 2 เข็มไปแล้วเกือบๆ 3,500,000 คนในจำนวนนี้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้านะครับประมาณ 820,000 กว่าคน ซึ่งการได้รับวัคซีนกระตุ้นภูมิเข็มที่ 3 มีการทยอยฉีดมาตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมโดยใช้วัคซีนแอสตราเซเนกากับวัคซีนไฟเซอร์ปรากฏว่าสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้สูงขึ้นมีความปลอดภัยดีอาการไม่พึงประสงค์อาการข้างเคียงต่างๆก็ถือว่าไม่แตกต่างจากการฉีดวัคซีนป้องกันที่ผ่านมาครับ
คุณอนุทินบอกนะคะว่าก็มั่นใจค่ะว่าเดือนหน้านี้เดือนตุลาคมนี้น่าจะสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชาชนได้ครบ 60 ล้านโดสตามเป้าหมายที่วางเอาไว้อย่างแน่นอนนะคะก็ยืนยันว่าจำนวนวัคซีนปีนี้เนี่ยมีความเพียงพอค่ะแล้วปีหน้าก็จัดหาวัคซีนเป็น booster dose นะคะหรือว่าวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3 ให้กับประชาชนเอาไว้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วค่ะนอกจากนี้ก็ย้ำนะคะถึงความปลอดภัยของการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในกลุ่มของเด็กเพราะว่าผ่านการทดลองศึกษาวิจัยรวมถึงก็ขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ของไทยเรียบร้อยค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ผู้ปกครองมั่นใจแต่ว่าขณะเดียวกันนะคะเพื่อสร้างความเข้าใจก็เตรียมให้กรมควบคุมโรคเนี่ยจัดทำเป็นคู่มือการฉีดวัคซีนสำหรับเด็กด้วยจะได้เป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจให้กับผู้ปกครองด้วยค่ะ
ซึ่งทางด้านนายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เปิดเผยผลการทดลอง
ที่ เล่าข่าวเนี่ยนะครับ
การฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ชั้นผิวหนัง
เข้าใจเรื่องนี้คลาดเคลื่อนนะครับ
ซึ่งเป็นวัคซีนกระตุ้นเข็มที่ 3ให้กับกลุ่มอาสาสมัคร
สิ่งที่เรากำลังนำเสนอเนี่ย การฉีดวัคซีนโดยทั่ว
ที่ก่อนหน้านี้ได้รับวัคซีนซิโนแวคครบแล้ว
ฉีดแบบ
2 เข็ม
ชั้นผิวหนังเนี่ยนะครับ
มาเปรียบเทียบกับการฉีดวัคซีนเข้าที่กล้ามเนื้อแต่ว่าใช้อาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งช่วงอายุ
ในระยะเวลา สัปดาห์ ทั้ง3 กลุ่มเนี่ย
18-60ปี จำนวน
ข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะครับ
95 คนปรากฏว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนเข้าที่ผิวหนังหรือว่ากล้ามเนื้อใกล้เคียงกัน
ท่านจะเห็นว่า ถ้าฉีด เข้าในชั้นผิวหนังเนี่ย มันจะเกิดอาการที่เรียกว่าอาการ
ก็คือการฉีดวัคซีนเข็มที่ 3 เข้าชั้นผิวหนัง
กำจัดเชื้อโรคออกจากร่างกาย
ภูมิคุ้มกันขึ้นประมาณ
ครับ เรามาดูเรื่องภูมิ
1,300 ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับการฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อที่อยู่ที่ระดับ
เราก็พบว่าท่านจะเห็นตัวเลข
1,652 ครับ
ถ้าฉีดซิโนแวค
ส่วนเรื่องของการตรวจภูมิคุ้มกันดูการต่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้านะคะโดยเฉพาะพบภูมิขึ้นไปที่
เซลล์เนี่ยสามารถจัดการได้
234 ต่อสู้กับสายพันธุ์เดลต้าได้แล้วก็ไม่ได้แตกต่างกับการฉีดเข้ากล้ามเนื้อด้วยค่ะนอกจากนี้ยังได้ตรวจภูมิคุ้มกันของเซลล์คือดูจาก T เซลล์ที่ช่วยในการจัดการไวรัสก็พบว่าการฉีดเข้าที่ชั้นผิวหนังกับการฉีดเข้ากล้ามเนื้อเนี่ย
ที่ เล่าข่าวเนี่ยนะครับ
ภูมิขึ้นอยู่ที่ประมาณสัก 50 กว่าๆเท่ากันด้วยนะคะมีเสียงของอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เรื่องนี้ค่ะ
เข้าใจเรื่องนี้คลาดเคลื่อนนะครับ สิ่งที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยนะครับการฉีดวัคซีนโดยทั่ว ฉีดกระตุ้น ไม่ว่าจะฉีดเข้ากล้ามหรือฉีดเข้าชั้นผิวหนังเนี่ยไม่ว่าจะเป็นระยะเวลา 4-8 สัปดาห์หรือหลังจากนั้นนิดหน่อยเนี่ยมันเกิดภูมิขึ้นมาค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะเข้ากล้ามได้ 1,600 นะเข้าชั้นผิวหนังได้ 1,300 กว่าทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้น ระดับมันใกล้เคียงกันพูดง่ายๆว่าประหยัดวัคซีนลงไปนะครับฉีดแค่1 ใน 5เนี่ยมันก็ได้ภูมิขึ้นมาค่อนข้างสูงทีนี้ขวามือ คราวนี้เราลองมาเอาสู้กับเดลต้า นะครับไม่ใช่ภูมิทั่วไปนะครับคราวนี้เอาภูมิที่สู้กับเดลต้าดูก็ปรากฏว่า ถ้าเราฉีดทั้งสองอันเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ พอการที่มันสู้กับเดลต้าเนี่ยก็ได้ผลเรียกว่าไม่แตกต่างกันมากนะครับเพราะนั่นหมายความว่ายืนยันว่าการฉีดเข้าในชั้นผิวหนังเนี่ยมันก็สามารถจะจัดการกับเรื่องของเดลต้าได้ท่านจะเห็นว่ามันขึ้นระดับ200กว่านะครับในขณะที่ถ้าเป็นซิโนแวค2เข็มเท่านั้นเนี่ยมันมีภูมิอยู่ประมาณ10กว่าเท่านั้นเองนะครับ
เมื่อเรามีการฉีดนะครับตัวของแอสตราเซเนกา boost ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของในกล้ามเนื้อนะครับหรือว่าฉีดโดสน้อยลง1ใน5นะครับในผิวหนังเนี่ยก็ได้ภูมิเข้ามานะครับอยู่ใน50กว่าซึ่งเราจะเห็นว่าภูมิในการฉีดโดสเต็มนะครับเข้าไปในกล้ามเนื้อแล้วก็ฉีดโดสที่เป็น1ใน5เข้าไปในชั้นผิวหนังเนี่ยไม่แตกต่างกันเนาะได้ภูมิเท่ากันเลยนะครับแล้วก็ได้ภูมิเนี่ยมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะครับมากกว่าการที่ได้ซิโนแวคแค่2เข็มนะครับ
ส่วนผลของการศึกษาเปรียบเทียบผลข้างเคียงนะคะก็พบว่าถ้าหากว่าฉีดวัคซีนเข้าไปในชั้นผิวหนังเนี่ยจะเกิดอาการข้างเคียงเฉพาะจุดนะคะอย่างเช่นพวกรอยแดงบริเวณที่ฉีดมากกว่าการฉีดเข้ากล้ามเนื้อแต่ก็สามารถหายได้เองภายใน7วันเท่านั้นนะคะส่วนอาการทั่วไปของร่างกายไม่ว่าจะเป็นพวกอาการปวดหัวปวดเมื่อยเหนื่อยหอบกลุ่มที่ฉีดเข้าบริเวณชั้นผิวหนังมีอาการน้อยกว่าการฉีดเข้ากล้ามเนื้อค่ะแล้วก็พบว่าการฉีดเข้ากล้ามเนื้อเนี่ยจะมีไข้สักประมาณ30%ส่วนการฉีดเข้าบริเวณชั้นผิวหนังจะมีไข้เพียงแค่5% เท่านั้นค่ะ
และแม้ว่าการฉีดวัคซีนเข้าสู่ชั้นผิวหนังจะมีภูมิขึ้นมาเทียบเท่ากับการฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อนะครับแล้วก็ใช้ปริมาณวัคซีนน้อยกว่าแค่เพียง1 ใน 5 ของปริมาณวัคซีนแต่ทางกระทรวงสาธารณสุขยังคงยืนยันว่าจะใช้วิธีการฉีดเข้าที่กล้ามเหมือนเดิมยกเว้นพื้นที่ไหนต้องการที่จะประหยัดวัคซีนที่ใช้จริงๆหรือมีความพร้อมด้านบุคลากรที่สามารถฉีดวัคซีนเข้าที่ชั้นผิวหนังได้ก็ค่อยนำวิธีนี้มาใช้ส่วนอนาคตถ้างานวิจัยมีการไปทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างในกลุ่มที่กว้างมากขึ้นเป็น 10,000 คนและพบว่าภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมาเท่ากันทั้งการฉีดเข้าสู่ชั้นผิวหนังหรือว่าฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อมีความปลอดภัยพอๆกันค่อยนำวิธีนี้มาใช้ในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมใน TNN ข่าวค่ำนะครับอย่าลืมครับถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดการติดตามกด Subscribe กดที่รูปกระดิ่งกดไลค์และก็กดแชร์ครับเพราะว่ายังมีคลิปข่าวที่น่าสนใจอีกมากมายรอให้ติดตามในข่าว TNN ครับ